ก๋วยเตี๋ยวเรือพิเศษหนึ่งชาม
อะไรนะจึงว่า
มาครับกินกับโกจินลุย อุ้ยยาเยี่ยมันกระเด็น อันนี้ถ้วยผมไหมครับเนี่ย
แป๊บนะคะยังไม่ถึงคิวที่นะแป๊บนึงค่ะ
นี่ผมยังไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย <laughs> ปะทองมากินที่นี่โดยเฉพาะเลย
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณน้องพื้นที่ที่ห้วยยอดแนะนำร้านนี้มาใจผมสั่งมาต้องมารีวิวร้านนี้ให้จนได้เตี๋ยวเรือป้าฉิมวันนี้ผมมาช่วงเที่ยงแล้วคนรอนานใช้ได้เลยกว่าจะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว โคตรเยอะ
เปิด
ได้กิน
8:30ถึงบ่าย 2ค่ะ
หยุดวันไหนมั้งครับ
หยุดวันอาทิตย์
พิกัดอยู่ตรงไหนครับนี่
ก่อนทุ่งโรงพยาบาลห้วยยอด
ผมละโคตรติดใจกระเทียมเจียวของร้านนี้จริงๆราดกันไปแบบจุกๆอย่างนี้เลยตัวเลือดหมูก็สดดีจริงๆเอาไปโคเลโคเลแล้วก็มาราดเป็นซุปร้อนๆน่ากินโต๊ะก็จะมีแคบหมูไว้คอยบริการ
จริง บนมาก
เขาจะวางมีดคัตเตอร์ไว้ให้ทุกโต๊ะเลย เมนูที่ผมสั่งมาวันนี้เส้นบะหมี่ใส่มันลงไปทุกอย่างเลยทั้งน่องไก่หมูนุ่มผมขอเตือนนะที่นี่น้ำพริกเผาเผ็ดมากเจ้าของร้านกระซิบว่าเขาทำสำหรับคนอื่นผมไม่ทราบนะแต่สำหรับผมนี่ชอบกินเตี๋ยวเรือกับถั่วงอกมาก
ใส่เหลือง ลูกชิ้น เอง
น้ำซุปเขาจะมีรสหวานนำไปสักหน่อยนะ
ใกล้ถ้วยเท่าไหร่ครับนี่
ธรรมดา40พิเศษ50ค่ะ
ราคาก็ไม่แพงเลยแถมน้ำดื่มผักเครื่องเคียงบริการตัวเองได้ไม่อั้น